สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เดือนนี้มีดาวสำคัญนะครับ โดยเฉพาะดาวตรีเทพเนี่ยย้ายนะครับ จริงๆ ดาวย้ายทั้งหมด หก ดวงในเดือนนี้นะ ดาวมี สิบ ดวงย้าย หก ดวง แล้ว สาม ใน หก คือดาวที่เรียกว่าครอบคลุมชีวิตไปถึง สองถึงสาม ปี ฉะนั้นเดือนพฤษภาคมนี้สำคัญมาก เปลี่ยนแปลงดวงชะตาอย่างมีนัยยะสำคัญครับ ลัคนาราศีตุลถือว่าได้ชีวิตใหม่ มีความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นอย่างชัดเจน จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ลัคนาราศีตุลเดือนพฤษภาดาวย้ายเข้าสู่จุดสำคัญของดวงชะตา แต่ยังไม่เคลียร์นัก แต่ดาวใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างเคลียร์และสำคัญ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามไปทีละดวงไปทีละดาวนะครับ ลัคนาราศีตุลเริ่มต้นที่ดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญรุ่งเรือง และเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแปลว่าแปลกใหม่คาดไม่ถึงนะครับ ดาวพุธนั้นโคจรเข้ามาสู่ลัคนาสู่ราศีเมษแล้วก็เล็งลัคนาราศีตุลของท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวสำคัญนะสุภะคือความเจริญรุ่งเรืองโคจรเข้ามาเล็งลัคนา ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไป ก็ส่งผลให้เรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารจากทางไกลนะสุภะแปลว่าทางไกลต่างประเทศ ดาวพุธนั้นเป็นตัวแทนของการติดต่อเจรจานะครับ ก็เป็นจังหวะชีวิตมีอะไรใหม่ๆเข้ามา มาแบบคาดไม่ถึงด้วยนะ เพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนะครับ ประมาณครึ่งเดือนเนี่ยของเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกเนี่ย ก็จะมีเรื่องแปลกๆใหม่ๆ อาจจะวุ่นวายไปบ้างนะครับ แต่ทิศทางก็จะเป็นเรื่องดีเสียมากกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ ฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ได้รับการติดต่อ ได้รับการสื่อสาร ได้รับรู้สิ่งใหม่ๆนะอย่างชัดเจน สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไป ดาวพระพุธตกเรือนมรณะ อย่าเพิ่งตกใจนะ อย่าเพิ่งตกใจ ดาวพุธนั้นโคจรเข้าเรือนมรณะ วินาศมรณะนะ ก็หมายถึงว่าไอ้สิ่งที่จะเสียหายเนี่ยมันจบไป อะไรที่มันดูเหมือนจะจะแย่จะแย่เนี่ย เดี๋ยวมันแก้ได้ เออ บางทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่วุ่นวายฉับพลันทันใดคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเอกสาร เช่น กำลังจะไปสมัครงาน หรือไปรายงานตัว เข้าเรียนหนังสือเรียนต่อโรงเรียนใหม่ หรือสมัครงานที่ใหม่หรืออะไรเงี้ย ปรากฏว่าวันที่ไปเอกสารติดขัดมีปัญหาไม่พร้อมวุ่นวาย แต่ก็สามารถแก้ไขได้ อ่า แก้ไขถ้าได้ อาจจะดวงดีได้รับการแบบ อ่ะ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหามาอารุ่มอร่วยให้ หรือว่าบางทีก็ง่ายๆ ปล่อยผ่านนะ แต่มันจะต้องเหนื่อยก่อนนะ มันจะวุ่นวายก่อนนะ เกี่ยวกับการเงินตัวเลขบัญชีเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย บางทีมันติดขัดไม่ครบถ้วนเนี่ย ดาว ดาวเขาเรียกว่าวินาศเข้ามรณะ แต่พอมรณะแล้วมันแปลว่าจบ จบก็คือหมายถึงว่ามันสำเร็จได้นะครับ มันสำเร็จได้ สามารถแก้ไขติดต่อได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีนะ ก็คือให้ให้ระมัดระวังเตรียมตัวไว้กันไว้ดีกว่าแก้ ในแง่ต่างๆ ในแง่ของเรื่องของเอกสารนะ ถ้าท่านมีเหตุการณ์ มีความจำเป็นในการติดต่อราชการหรือติดต่อสถานที่ต่างๆเนี่ย บางคนเนี่ยไปรายงานตัวที่ใหม่ ไปสมัครงานที่ใหม่ แต่เอกสารติดขัดหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็สุดท้ายมันจะวุ่นวายแล้วก็แก้ไขได้นะ ไม่เป็นไร อันนี้ผ่านวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมไปแล้วนะ เพราะที่ทำนายว่าชีวิตคุณจะเจอเรื่องใหม่ เกิดชีวิตใหม่ขึ้นมาเนี่ย นั่นก็คือดาวราหูไงครับ พระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆ ปุตตะแปลว่าสิ่งที่ดีนะ สิ่งของการเริ่มต้น ฉะนั้นดาวราหูเนี่ยโคจรเข้าสู่บ้านของตัวเองที่ราศีกุม ก็คือภพปุตตะเนี่ยภพที่ห้าของดวงชะตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ภพที่ห้าคือภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร เมื่อดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะก็แปลว่าชีวิตท่านจะเจอสิ่งใหม่ๆ ได้สัมผัสสิ่งใหม่ๆ บางคนอาจจะไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนที่อายุอ่อนกว่าเยอะๆ บางคนอาจจะได้ไปอยู่กับเด็กๆ อันนี้ตีความได้มากมายกว้างไกล หรือปุตตะแปลว่าการลงทุน งานใหม่โครงการใหม่ก็ได้ เป็นโปรเจกต์ใหม่ เป็นไอเดีย เป็นอะไรที่มันสร้างสรรค์เนี่ย ปุตตะทั้งนั้น ซึ่งพอดาวปุตตะเป็นเกษตรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็คือมั่นคงและดูดีฉะนั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โดยเฉพาะหลังวันที่ห้าพฤษภาคมเป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีตุล เตรียมพบกับชีวิตใหม่ได้เลยใช้คำนี้ได้เลย สิ่งใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆโอกาสใหม่ๆช่องทางใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการลงทุนการงานการเรียนครอบครัวหรืออะไรก็ตาม เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตกันเลยล่ะเปลี่ยนชีวิตใหม่กันเลยนะหลังวันที่ห้าพฤษภาคมนะแต่ก็จะเย็นๆเพราะว่าพระราหูเนี่ย เขาโคจรเนี่ย มาอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งฉะนั้น ไม่ต้องนับวันรอยังไงมันก็มาภายใน ปีนี้แน่นอน อ่ามันมาภายในปีนี้แน่นอนเรื่องโอกาสใหม่ๆชีวิตใหม่ๆอะไรที่มันเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะเพียงแต่ว่าดาวราหูอ่ะมันเพิ่งย้าย นะไม่ใช่ว่าเขาย้ายปุ๊บปั๊บห้าพฤษภาโอ๊ยเจอเรื่องใหม่เลยใจเย็นๆแต่ผมว่าเนี่ยภายในเดือนนี้ เดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยมันต้องเห็นแล้วล่ะมันต้องมีอะไรสิ่งดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างชัดเจนและแน่นอนครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลและช่วงนี้ดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่ร่วมกับพระราหูซึ่งได้เป็นคู่มิตรใหญ่กันด้วย นะก็ส่งผลดีนะเกี่ยวกับเรื่องของเปลี่ยนแปลงเรื่องสถานที่นะ ผมดูจากดาวเลยเนี่ยมันออกแนวเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เรียนเปลี่ยนที่ทำงานเป็นที่ใหม่ นะค่อนข้างชัดเจนนะอ่าชาวลัคนาราศีตุลลองคอมเมนต์มาสิว่า เออมันมีแนวโน้มไหมชีวิตท่านเรื่องงานใหม่ที่เรียนใหม่ สถานที่อะไรใหม่ๆบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะเพราะว่าพระราหูย้ายเข้าเรือนปุตตะหรือบางคน อาจจะง่ายๆเลยมีบุตรนะเพราะปุตตะแปลว่าบริวารแปลว่าบุตร ปุตตะเป็นเกษตรก็คือมีบุตรอ่าก็ถึงวัยที่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวก็ถือว่า เป็นจังหวะดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลหรือถ้าไม่มีบุตรก็มีบริวาร งานการดีขึ้น ก็มีลูกน้องมีคนที่เรารับผิดชอบมีคนที่เข้ามาเป็นผู้ช่วยได้เช่นเดียวกันครับ ถัดมาอันนี้สำคัญดาวพฤหัสบดีนะครับ จากที่ตกมรณะมานาน นะดาวพฤหัสตก มรณะเนี่ยก็หมายถึงว่า เอาตรงๆโชคไม่ช่วย <laughs> นะตกมาตั้งแต่ปีหกเจ็ดครับสามสิบเมษายนปีหกเจ็ด ตกอยู่ภพมรณะดาวพฤหัสตกมรณะแปลง่ายๆเลยครับโชคไม่ช่วย ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ช่วย นะพฤหัสหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีวาสนาผู้มีบารมีผู้มีอำนาจ ไม่เชิงผู้มีอำนาจหรอกคือผู้ใหญ่อะ ผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านายเป็น พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายลักษณะแบบนี้คนที่มีพระคุณ ผู้ใหญ่ภาพรวมคือผู้ใหญ่ แล้วก็ดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวโชคลาภประจำปี เข้าใจไหมฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสตกมรณะตั้งแต่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคลาภมรณะแปลว่าอะไรก็ไม่มีโชคอะ โชคลาภมันห่างไกลโชคลาภมันหายไป แถมยังเป็นเกณฑ์พินทุบาทร้ายในดวงชะตาจันทร์กับชีวาเป็นแปดเนี่ยร้อนนิรันดร์นะครับ สิบสามพฤษภาคมดาวพฤหัสยกย้ายจากภพมรณะเห็นไหม ปีที่ผ่านมาทำอะไรติดขัดมีปัญหา ต้องดิ้นรนพยายามด้วยตัวเองมาก เป็นพิเศษใช้คำนี้เลย นะ เพราะ โชคก็ไม่ช่วย ไอ้คนที่ช่วยได้ก็ไม่ช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังไม่ช่วย แต่หลังจากสิบสามพฤษภาคมเป็นต้นไปครับดาวพฤหัสบดีนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะคราวนี้แหละ สุภะแปลว่าความเจริญรุ่งเรืองครับนี่เห็นไหม สุภะคือความเจริญรุ่งเรืองนะครับฉะนั้นถือว่าชัดเจนและดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะและดาวพฤหัสเนี่ย ได้ตำแหน่งสวยงาม ได้เป็นดาวเขาเรียกว่าตำแหน่งมาตรฐานเป็นอุจจวิราชราชโชคฉลกเฉลาเออ ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง พอดาวพฤหัสเข้าเรือนสุภะยิ่ง ตีความได้เลยว่าชีวิตท่านยิ่งเปลี่ยนแปลงเข้าไปใหญ่เพราะ ลัคนาราศีตุลเนี่ยท่านคือราศีธาตุลม นะตัวท่านคือราศีธาตุลม ราหูซึ่งเป็นดาวธาตุลมก็กลับบ้านตัวเองที่ราศีกุมซึ่งเป็นราศีธาตุลม ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนราศีธาตุลม สามลม ตรีโกณธาตุลมแปลว่าลมคือการเปลี่ยนแปลง ลมคืออะไรลมคืออากาศ ถ้า อยู่นิ่งๆเราเรียกว่าอากาศแต่ถ้าเคลื่อนที่อากาศนั้นเคลื่อนที่เมื่อไหร่เราเรียกลม ฉะนั้นชีวิตคุณ เคลื่อนที่ เดินทาง เปลี่ยนแปลง ดีไม่ดี ไปต่างประเทศ นะเพราะมันตรีโกณธาตุลมแบบนี้ชัดเจน สุภะก็แปลว่าต่างประเทศ หรือ โยกย้าย เปลี่ยนแปลง แต่ไปแล้วเจริญรุ่งเรืองขึ้น อย่างที่บอกเพราะปีที่ผ่านมามรณะมันก็แปลว่าเดินทางไกลเช่นเดียวกัน แต่มรณะเนี่ยมันไปแล้วมันลำบากหน่อย แต่หนึ่งปีที่ผ่านมาชินแล้วไง ลำบากตอนแรกหลังจากนี้ก็จะดีขึ้น เข้าใจไหม คือดาวพฤหัสบดีตกมรณะปีหกเจ็ดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพอโยกย้ายไปแล้วเนี่ย ย้ายไปช่วงนั้นน่ะมันลำบาก มันไม่ค่อยทิศทิศทางมันไม่ค่อยดี มันกินยากอยู่ยาก อึดอัด แต่หลังจากดาวพฤหัสเข้าสู่ภพสู่พระ มันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วมันดีกับตัวเรามากขึ้นเช่นบรรยากาศบรรยากาศโอเคแล้ว ใครที่แบบเป็นข้าราชการโดนย้ายไปอยู่ห่างไกลต่างจังหวัดเริ่มปรับตัวได้ นะเริ่มปรับตัวได้เริ่มที่จะ อาหารการกินภาษาหรืออะไรต่างๆนานาก็สามารถที่จะ กลมกลืนแล้ว หรือบางคนก็ได้ย้ายกลับเออบางคนก็ได้ย้ายกลับบางคนก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอีกรอบหรือเปลี่ยนไปในที่ที่มันดีขึ้นหน่อยนึงดีกว่าเดิมเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดดี ส่วนบางคนไม่ต้องคิดมากเลย ดวงแบบสวยๆไปต่างประเทศแบบ ชัดๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลครับดาวพฤหัสย้ายปีนี้สวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็อยู่ยาวไปอีกหนึ่งปีสบายๆเห็นไหมราหูก็ปีครึ่ง ชีวิตพบเจอสิ่งใหม่ๆดาวพฤหัสเข้าภพสุภะเดินทางไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก็หนึ่งปีสวยๆครับ สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวอาทิตย์นั้นย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ น่าตกใจอีกแล้วลาภะมรณะแปลว่าโชคลาภไม่มีถูกไหม สำหรับลัคนาราศีอื่นใช่ แต่ลัคนาราศีตุลไม่เออแปลกไหม แปลกไหม คือราศีพฤษภเนี่ยที่ดาวอาทิตย์เข้าไปเนี่ยเขาเป็นบ้านของดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์นั้นก็คือบ้าน ราศีตุลเนี่ยก็คือบ้านของดาวศุกร์ด้วยเช่นกันฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีพฤษภมันแฝงเรือนเกษตรมาอยู่ที่ตัวเองด้วย ฉะนั้น ไอ้มรณะเนี่ยลัคนาราศีตุลเวลาเจอเมืองมรณะมรณะเนี่ย มักจะ โอเค คุณลัคอ่ะคนลัคนาราศีตุลนะมันมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจนะ ถ้าคุณเป็นตุลแท้นะ คุณชีวิตคุณจะเจอเรื่องที่ ของหายแล้วได้คืนบ่อย จริงไหม ของหายแล้วได้คืน หรืออะไรที่มันเคยผิดพลาดเสียหายไปแล้ว มันได้แก้ตัวอีกรอบ เป็นดวงเหมือนกับล้มไม่เชิงล้มลุกมันเป็นดวงลักษณะของแบบ เหมือนต้องเสียก่อนแล้วถึงจะได้อะไรลักษณะแบบนี้ ดวงลัคนาราศีตุลเป็นคนที่แปลกเพราะ ดาวเจ้าเรือนมรณะกับดาวเจ้าเรือนตัวเองเป็นดาวดวงเดียวกันคือดาวศุกร์ นี่ เห็นไหม <laughs> มันแปลกอะไรที่มันมรณะไปแล้วมันกลับมาหาตัวไงเพราะว่ามันเป็น ดาวเรือนเดียวกันฉะนั้นดาวที่เข้ามาเนี่ยมันแฝงเรือนเกษตรมา งั้นโชคลาภ ไม่ได้มรณะไปไหน มันแวบกลับมาหาตัวเองด้วย แล้วมรณะถ้าตีความดีๆมันก็แปลว่ามรดกนะจ๊ะ อาจจะได้รับทรัพย์สินได้โชคลาภเป็นมรดกก็ได้ เห็นไหมแล้วก็ลองไล่เรือนไปสิตอนนี้ดาวศุกร์อยู่ที่ไหนอยู่เรือนอริมรณะอริก็แปลว่าความเจ็บป่วยหรือเรื่องเสียหายเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นเพราะมันถูกขัดขวาง มรณะอริอริคือการขัดขวางอริคืออุปสรรค มรณะ อริก็แปลว่าไอ้ความเสียหายความสูญสิ้นการจากไป ถูกขัดขวาง เพราะไปอยู่เรือนอริ แล้วพออริแล้วจบหรือยังยังไม่จบ เพราะ ภพอริก็คือดาวเจ้าเรือนอริคือดาวพฤหัสครับพฤหัสอยู่ไหนสุภะ สุภะ จบสิ้น สบายเลย เจริญรุ่งเรืองเลยเห็นไหม ถือว่าโอเค อ่ะ ตรงจุดนี้ไม่ต้องกังวลดาวอาทิตย์ย้าย คืออย่าอย่าลุ้นเรื่อง เรื่องเสี่ยงโชคอาจจะลุ้นยากหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละนะหลังวันที่สิบห้านะ โอ้โหสิบห้าพอดีด้วย <laughs> นะ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเลขให้นะว่าเลขไหนพอที่จะได้ลุ้นบ้างนะลาภะมรณะ เออบางทีอาจจะ ลัคนาราศีตุลถ้างวดวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยอาจจะต้องแบบหาเลขที่มันเกี่ยวกับมรณะมรณะเลขเก่าๆเลขบ้านเก่ารถเก่าเลขอายุของบรรพบุรุษอะไรลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็มีโอกาส นะครับ สิบเก้าพฤษภาคมครับลัคนาราศีตุลดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุแปลว่าหลักทรัพย์พันธุแปลว่าบ้าน รถที่ดินเห็นไหม ดาวเสาร์โคจรเข้าเรือนอริ แปลว่าเรื่องพวกนี้ มันจะเกิดสิ่งที่มันขัดแย้งขึ้น อันนี้ ก็ต้องทายตรงๆ คุณอาจจะมีปัญหากับ ครอบครัวนะ มีความขัดแย้งหรืออะไรกับที่บ้านอะไรลักษณะแบบนี้เพราะ ดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้าไปเจอดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วศุกร์กับเสาร์มันเป็นเสี้ยนศัตรูกัน เป็นดาวคู่ศัตรูฉะนั้นพออยู่ด้วยกันเนี่ยมีปัญหา เพราะมันไปอยู่ด้วยกันในเรือนอริ ตีกันตีกันยังไม่พอยังไปตีกันในเรือนอริอีก เรือนอริแปลว่าอุปสรรคขัดขวาง บางคนอาจจะเจอเรื่องนี่แหละ เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ทำให้เกิดการติดขัดของการอยู่ สอง แปลง่ายๆ พันธุอริ อาจจะ อยู่บ้านไม่ได้ ใช้คำนี้ นะอยู่บ้านหรืออยู่กับครอบครัวไม่ได้ อ่ะถ้าเกิดบางคนเจอเรื่องย้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจน แต่บางคนมันอาจจะมีปัญหา ในความขัดแย้งติดขัด ไม่ลงรอยมีความเห็นไม่ตรงกันอยู่ไม่ติดที่อยู่ไม่ติดบ้าน กลับไปก็เดี๋ยวทะเลาะกันไม่กลับดีกว่าไปนู่นไปนี่อะไรลักษณะแบบนี้ซึ่งไม่ต้องตกใจนะไม่ได้รุนแรงมากเดี๋ยวดาวศุกร์มันก็ย้ายหนีไปและที่สำคัญเดี๋ยวดาวเสาร์เนี่ย มันจะโคจรกลับมาอยู่ที่ ราศีกุมเหมือนเดิม เดือนสิงหาประมาณอีกสามเดือนนะครับสามเดือน นั้นตรงจุดนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ชั่วคราว สำหรับคนที่ย้ายอ่ะแน่นอน สำหรับคนที่กำลัง คิดจะย้ายบ้านเปลี่ยนแปลงหรืออะไรอยู่แล้วนะ ผม แล้วก็เจอเยอะเลยนะ พวกที่เจอเรื่องอยู่คอนโดแล้ว เรื่องแผ่นดินไหวอ่ะบางคนยังไม่ได้เข้าเข้าไปพักเลยนะ ยังอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ยังคนที่แบบ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วแบบอยู่คอนโดแล้วคอนโดเจอผลกระทบรอยร้าวอ่ะยังไม่แบบบางคนยังไม่กล้าเข้าไงนะ <laughs> เนี่ยพันธุอริใช่ไหมหรือมีเหตุติดขัด เรื่องเนี่ยเรื่องที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆนานา หรือบางคนกำลังกำลังจะ วางโครงการในอนาคตใช้เงินก้อนใหญ่ อาจกำลังจะเอา บ้าน ไปทำธุรกรรม เช่นจำนองจำนำ มีความเป็นไปได้นะครับเพราะอริอริอีกความหมายหนึ่งแปลว่าหนี้สิน เราเอาบ้านเอาทรัพย์สินของเราไปอยู่ในเรือนหนี้สิน ก็หมายถึงเราเอาบ้านไปจำนอง เพื่อนำเงินออกมา ใช้จ่าย เหตุเฉพาะหน้าเป็นไปได้ครับ แต่ดาวการเงินของท่านยังโอเคอยู่นะนั่นก็คือดาวพระอังคาร ยังอยู่ในตำแหน่งที่ถือว่าไม่เสียหายนะไม่ต้องตกอกตกใจไปนะมันมันมันเจอได้หลากหลายอย่างที่บอกบางคน เบื่อบ้านไม่อยากอยู่ บางคนทะเลาะกับที่บ้าน ไม่กลับ บางคนติดขัดบ้านพังนู่นนั่นนี่เสียหาย กลับไปก็อยู่ลำบงลำบากน้ำไฟไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนกำลังสร้างบ้านก็ เหมือนกับยังไม่เสร็จอะ โครงการยังไม่ เรียบร้อยยังดีเลย์ยังอะไรอยู่นะก็เจอได้หลากหลายครับหรือบางคนย้ายถิ่นที่อยู่ก็ยังไม่สามารถหาที่อยู่ที่ พึงพอใจได้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะดาวเสาร์แต่ช่วงมันมันประมาณสามเดือนครับ เดี๋ยวดาวเสาร์ก็กลับเข้าสู่จุด ที่โอเค เนาะ สุดท้ายครับดาวสุดท้ายก็คือดาวพระเกตเนี่ยโคจรเข้าไปสู่ราศีกรกฎไปเจอกับดาวอังคาร ดาวพระเกตเข้าเรือนการงานก็คือพวกเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าไปกระตุ้น เรื่องงานของท่าน แล้วไปเจอกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินของท่าน อ่าเห็นไหม ชีวิตมันเจอเรื่องเปลี่ยนแปลง เห็นไหมดาวมันย้ายทีเนี่ย เปลี่ยนเลยอะเจอเรื่องใหม่ๆจากราหู เจอเรื่องความเจริญก้าวหน้าจากดาวพฤหัส โอเคเจอเรื่องติดขัดมีปัญหาจากดาวเสาร์ แต่เรื่องเงินและเรื่องงานยังชัดเจนและดูดีฉะนั้นทิศทางชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลยังสวยอยู่ครับในเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สบายใจได้ มัน การเงินยังไม่กระทบ เจอเรื่องดีๆเจอเรื่องใหม่ๆตื่นเต้น ชีวิตแปลกใหม่โลดโผนมีความสนุกสนาน มีแวว ในความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างชัดเจน เงินงานไม่มีปัญหา สบายใจติดขัดเรื่อง เกี่ยวกับอสังหาที่อยู่อาศัย การกินกันอยู่เล็กน้อยแค่นั้นแหละ นะลองไป ดูแลจัดสรร อะไรที่มันเราเราพูดอย่างเงี้ยมันคือเตือนล่วงหน้า ไม่เกิดเรื่องดีขอให้เกิด เรื่องติดขัดเรื่องร้ายๆไม่เกิด ดีที่สุดแต่ถ้ามันเกิดเรารู้ล่วงหน้าไว้ มันมีทางหนีที่ไล่ ทำให้ สิ่งร้ายๆมันกลายเป็นดีได้ นะครับถือว่าโอเค อ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพลย์นี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลัคนาราศีตุลครับดาวตรีเทพย้าย ลัคนาราศีตุลชีวิตใหม่ก้าวหน้ามั่นคงชัดเจนดูดี สวัสดีครับ